น้ำพริกหมูผัดจ้า แล้วก็เหล่าบรรดามะละกอด้วยจ้า บักฮุ่งค่ะ บักฮุ่ง หน่วยบักฮุ่งต้ม ก้านบักฮุ่ง ยอดบักฮุ่งนี่ มาเบิดก้านเบิดหน่วยเลย แล้วก็ดอกมะละกอ ใบมะละกอ อุ้ย มาเบิดเสือเบิดแซงเลยค่ะ ซิมก่อนเลย เขาเจ้าคือซาว่าขมคักแท้ เบิ่ง ตุ้ยแจ่ว ตุ้ยแจ่วนะคะ ตุ้ยแจ่วหมูผัดของเรา บ่ขม บ่ขม ต้มแล้วบ่ขมค่ะ บ่ขม บ่มีกลิ่นนำ บางคนแบบขม หืน คืนติดคอ หรือฉันกินขม <laughs> ฉันมักกินขม <laughs> ไม่ขมนะจ๊ะ จะต้องต้มเด้อ คันบ่ต้มอาจจะหืน อาจจะหืน อาจจะขม เดี๋ยวลองดอกบักหุ่ง ตุ้ยแจ่ว ตุ้ยแจ่ว ตุ้ยแจ่วหมู แจ่วสูตรเฮาเอง แซ่บ ฉันแซ่บ บักหุ่งต้ม มะละกอต้ม น้ำพริกผัดหมู ดี Very good. <laughs> ได้อยู่ แต่ต้องต้ม ใบมะละกอ ตุ้ยเบิ่ง เป็นใบบักหุ่ง เอาไปลวก อันเนี้ยขม <laughs> ใบอะขม ขมเลย <laughs> ก้านมะละกอ ดอกอ่อน ยอดอ่อน มา ได้อยู่นะ บ่ขมส่ำใบ <laughs> ใบขมสุด แซ่บ <coughs> ขมแบบที่รับได้ อ้าว ยอดอ่อนๆ ยอดอ่อนๆ นะจ๊ะ ได้อยู่ <coughs> ขมสุดแม่นใบ ไม่ขมเลยคือ ลูกมะละกอ เอาไปต้มได้จ้ะ ดอกก็ขมนิดๆ หอมด้วยนะ ดอกอร่อย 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 ลองเบิ่ง กะย้อนสายขมเข้ามาค่ะ กินได้นะคะ ดีต่อสุขภาพด้วย ลองเบิ่งเด้อค่ะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวไปกินต่อให้หมดเลย แซ่บแซ่บค่ะ ใส่ได้เลย บรรดาแบบมะละกอต่างๆ ของมะละกอนะคะ เอามาต้ม เอามาลวก จิ้มน้ำพริกจ้า บ๊ายบาย แซ่บ